สวัสดีครับพบกับม่อนซัง ชาแนล สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวสวัสดีค่ะ วันนี้โมจะไปเที่ยวกันนะครับวันนี้จะไปเที่ยวทะเลกันเก็บเสื้อผ้าไปอ้าวมอนจะไปไหนวันนี้
นี่ หนูจะไปชะอำค่ะ
อ่าไปชะอำไปเที่ยวชะอำกันครับวันนี้รถรถก็มาแล้ว รถก็มาแล้ว รถวันนี้เรา ไปเที่ยวไปเที่ยวชะอำกันครับ อ่าตอนนี้กำลังขับรถครับทุกคน ขับรถเดินทางไป เที่ยวชะอำกันนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงก็น่าจะถึง นะครับ อ่าตอนนี้ก็เดินทางครับ น้องโมหลับป่ะเนี่ย อ้าวขึ้นรถหลับซะแล้ว
โอ้ยลูกกระโดดลูกกระโดด รับปริญญา
อ่า สวัสดีจ้ะ ตอนนี้เราก็มาดูสถานที่ ที่เราจะมาอาทิตย์หน้าอีกทีนะครับ เราก็มาดูที่พักกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง อ่าทุกคน นี่เรามาดู survey ก่อนนะครับเขาเรียกว่า survey ดูสถานที่จะมาพัก ในอาทิตย์หน้าก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมน้องโมอาทิตย์หน้ามาอีกรอบหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวน้องโมก็จะมาอีกรอบหนึ่งอ๋อธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาตินะจ๊ะ โอเคเลย แล้วก็มาดูที่พักกัน เบื้องต้นนะจ๊ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอีกรอบหนึ่งโอ้ ได้อยู่นะทุกคน นะก็จะมีประมาณนี้ฮะนั่งกิน นั่งกินอยู่ริมชาย ริมคลองฮะ <laughs> ไม่ใช่ริมชายหาดฮะริมคลองอาทิตย์หน้าก็จะมาอีกรอบหนึ่งครับทุกคน อ๋อ ที่พักก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็มา survey ดูก่อนครับทุกคน อาทิตย์หน้าก็จะมาอีกอีกรอบหนึ่งพา พี่ๆเหนือร่างมาเที่ยวกันนะครับ พักผ่อน น้องโมก็มา นี่น้องโม น้องโม น้องโม อ่าน้องโมก็มา บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับทุกคน นี่เรายังไม่ถึงชะอำครับ มา survey ครับ มา survey ดูสถานที่นะที่เที่ยวอาทิตย์หน้าครับนะเราก็มาดูสถานที่อาทิตย์หน้า เพราะว่าอาทิตย์หน้าอาจจะมาที่นี่นะครับ อาจจะมาที่นี่มา มาเที่ยวมาดูรีสอร์ทครับผม เอ๊ะเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูนะว่ารีสอร์ทอะไรนะฮะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอีกรอบหนึ่งครับ สมุทรสงครามอาทิตย์หน้าม่อนก็มาอีกนะจ๊ะไม่รู้ว่ามีเรือลงไปเที่ยวหรือเปล่านะจ๊ะอืมนี่นะจ๊ะรีสอร์ทก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะฮะร่มรื่นฮะเป็นธรรมชาติครับ ใครชอบเที่ยวก็ใครชอบมาพักธรรมชาติก็ได้เลยนะครับ อยู่แถวสมุทรสงคราม เดี๋ยวเราจะไปดูว่ารีสอร์ทชื่ออะไรนะจ๊ะนี่รีสอร์ทชื่ออะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ยนะฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาครับผม เราก็มา survey ฮะร่มรื่นครับร่มรื่นธรรมชาติดีครับนะก็จะมีรถเก่าโอ้ยนะรถเก่าๆฮะโอ้ยยุคไหนเนี่ย <laughs> โอ้โหรถเก่ามาก โอเค ก็จะมีต้นหมากฮะ <coughs> ใครชอบก็มานะครับ เดี๋ยวต้องเดินทางต่อไปชะอำครับ <laughs> ยังไม่ถึงชะอำเลย ยังไม่ถึงชะอำเลย ยังไม่ถึงชะอำ
ให้ลุงอุ้มได้ไหม อืม
ให้ลุงอุ้มหน่อยไหม
จำได้ป่ะ อืม
ให้ลุงอุ้มหน่อยไหม
อืม
อันนี้เขาเรียกรีสอร์ทอะไรพี่
ณ บางณพงพางณบางพงพาง
ณ ณอะไรนะ
ณ
ณพางพง
ณณปลายพงพาง
ณปลายโพงพาง นะรีสอร์ทนี้ชื่อรีสอร์ท นี่ฮะรีสอร์ทที่เราจะมาอาทิตย์หน้าฮะทุกคน เดี๋ยวเดินทางต่อไปชะอำต่อยังไม่ถึงชะอำเลยยังไม่ได้พาโมไปหาทะเลเลย โอ้ย
เดี๋ยวพาลงว่ายน้ำ
พาน้องโมไปหาทะเลไปทะเลกัน ไปทะเลกัน เดี๋ยวเดินทางต่อครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงถึงชะอำแล้วครับถึงชะอำแล้วตอนนี้เราก็จะไปทานข้าวทานข้าวกัน อันนี้กำลังจะไป ร้านอาหารอยู่ทางโน้นฮะ อยู่ทางโน้นเลยร้านอาหารนะฮะร้านพรนะฮะร้านพร เราก็มาร้านอาหารกันนะครับ มาทานข้าวกัน ทานข้าวกันครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราก็จะแวะ ทานข้าวกันครับทุกคนหิวข้าวกันแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ โอเค เดี๋ยวขอจอดรถสักแป๊บหนึ่ง จอดรถเสร็จแล้วครับทุกคนอ่าจอดรถเสร็จครับอ้าวนี่ร้านอาหารนะครับ แล้วเราก็ไปสั่งอาหารกันครับทุกคน ถึงร้านอาหารแล้ว นี่บรรยากาศ บรรยากาศร้านอาหารนะฮะร้านประจำครับของ พี่ชาย ถึงหรือยัง
ถึงแล้วค่ะ
ที่ไหนจ๊ะ
ชะอำ
มากินร้าน
มากินร้าน
ชื่ออะไร
หนูจำชื่อไม่ได้ค่ะ
นะร้านอะไรลูก
ร้าน และ ทะเล
โอเค
ทะเล ซีฟู้ด
อ่าปลาทะเลซีฟู้ด นี่ครับ
ที่ป๊าป๊ามันมีที่ใหม่ด้วย
อ่า ก็จะประมาณนี้ฮะทุกคนถึงทะเลแล้ว อ่า
มาถ่ายรูปให้หนูได้ไหม
น้องโมก็มานะตอนนี้กำลังสั่งอาหารน้องโมก็นั่งรอ
มานั่ง
ปลาหมึกนี่เป็นหมึกอะไรอ่ะหนาๆหรือเปล่า
หมึกอะไร
หมึก เอาย่างย่าง
นี่ ทะเลครับทะเล นะบรรยากาศน่านั่งดื่มครับ อ่ะสั่งอะไรบ้างครับพี่
จานกลาง มี
อะไรอะไรบ้างอะไรบ้าง
มีข้าวผัดปู ปลากระพงทอดกระเทียม ปูนึ่ง ปลาหมึกเผา
โอ้โห หอยหอยหอย
กุ้งอบวุ้นเส้นอีกอย่างหนึ่ง
หอยหวานไม่มี อ้าวหอยหวานหมดซะแล้ว
เอาแค่นี้ก่อน
ว่าจะกินหอยหวานไม่มีหอยหวาน โอ้โห
ป๊าป๊า
นี่อาหารก็มาแล้วครับทุกคนนี่นั่งรออาหารแป๊บหนึ่งฮะโอ้โหปูตัวใหญ่ๆ นะ ใครชอบทะเลก็ มาได้เลย
กล้องหนูไม่ค่อย
อ่าคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปขอเวลาไปทานข้าวกับครอบครัวก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้า ต่อครับ ฝากกดติดตาม อ่าช่องม่อนซัง ชาแนลด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ให้กับ
อื
ครอบครัวเล็กๆนะครับสวัสดีครับ
ม ถ่ายส่งไปให้เพื่อนเลย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่าเดี๋ยวลุงส่ง